ไหนๆมันก็พลาดมาแล้ว รออีกสักทีจะเป็นไรแบงค็อกยูไนเต็ดสัปดาห์นี้ มาพรีวิวก่อนเกมนะฮะ Thaileague สัปดาห์ที่สาม ทีมใหญ่ๆ จะมีพลิกอีกไหม ทีมเล็กๆที่ฟอร์มดีๆ จะยังคงฟอร์มได้หรือเปล่า เริ่มต้นกันเลยดีกว่าฮะ สำหรับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับผมมี Friday Night มาให้ชมกันอีกแล้ว ค่ำคืนของวันศุกร์ สองทุ่มครับ ทางด้านของ บี จี บางกอกกลาส เปิดสนามรับการมาเยือนทางด้านของศรีสะเกษ เอฟ ซี เกมนี้ถ่ายทอดสด โอ้โห อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง True for You ก็ดูได้ True Sport เอช ดี ก็ดูได้ ทางด้านของบางกอกกลาสเนี่ย สองเกมก็แล้ว เกมแรกเนี่ยแหลกลานกับทางด้านของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เกมที่สองก็ด้านยังชนะทางด้านของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สมุทรปราการไม่ได้ เกมนี้ศรีสะเกษที่สถานการณ์แย่กว่าบางกอกกลาสอีก แย่ในรูปแบบที่ว่าแพ้ทั้งสองเกม รูปเกมยังทำไม่ได้ แต่เกมนี้บางกอกกลาสได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่ง ผมยังเชื่อในบางกอกกลาสครับ มากไปกว่านั้นเกมนี้เราอาจจะได้เห็นนักเตะบางคนที่ย้ายมาในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ อย่างเช่นซากิรินตีกาโสม จิตปัญญาที่สุดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีส่วนในการเข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำเกมของบางกอกกลาส เอฟ ซี และเกมนี้ยิ่งทำให้บางกอกกลาสต้องเร่งฝีเท้าในการทำประตูให้ได้ด้วย เพราะว่าสองเกมแล้วนะ ยังยิงไม่ได้เลยนะ ไปกันที่วันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ห้าโมงสี่สิบห้า ครับ ที่สนาม New i Mobile Stadium นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนพัทยายูไนเต็ดนะครับผม เกมนี้เนี่ย พัทยายูไนเต็ดเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นนักเตะใหม่อย่างมิลานบูบาโล ก็เป็นนักเตะใหม่ที่เคยเป็นนักเตะเก่า แล้วก็เป็นนักเตะใหม่ที่เคยเป็นนักเตะเก่าเทโรอีกแล้ว เทโรพัทยา พัทยาเทโร พัทยาเทโร เทโรพัทยา เกมนี้เนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ได้การกลับมาของอานนท์อมรเลิศศักดิ์ ซึ่ง ก็ได้เห็นเขากลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เรามาดูว่าเกมนี้ทางด้านของอเวริโน โคเอโยหรือจาจ้าเนี่ยจะทำประตูอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า รวมถึงดิโอโก้จะพังประตูแรกของซีซั่นนี้ได้หรือไม่นะฮะ ก็ต้องรอดู สำหรับเกมนี้ผมว่ารูปเกมก็คงเป็นเกมของบุรีรัมย์ในการ ครองเกม แต่ชะล่าใจไม่ได้ ล่าสุดพัทยายูไนเต็ดทำให้เห็นพลังของเด็กหนุ่มแล้วว่าพวกเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเหลือ สิบ คน โดนนำอยู่ หนึ่งศูนย์ เขายังกลับมาในช่วงท้ายเกมได้ สอง ประตูและคว้า สาม แต้มในบ้านของตัวเอง เพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องดูครับว่าพัทยาจะสร้างปาฏิหาริย์ได้อีกหรือไม่ บุรีรัมย์เป็นเกมที่ยากอีกเช่นเคย ถ้าเขายังไม่สามารถดึงฟอร์มอันน่ากลัวกลับมาได้นะครับ ไปกันต่อที่สุโขทัย เอฟ ซี นะครับผมสนามทุ่งทะเลหลวงรับการมาเยือนทางด้านของซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการเกมนี้เนี่ยสุโขทัย เอฟ ซี เนี่ยก็เป็นอีกทีมที่เรียกได้ว่ากระท่อนกระแท่นมากเกมที่แล้วก็แพ้เมืองทองมาเกมแรกสุดก็แพ้สุพรรณมาโอ้โหกระท่อนกระแท่นทั้งคู่ครับเกมนี้แต่ผมยังเชื่อว่าสุโขทัยเนี่ยยังน่าจะสามารถ มีแต้มในบ้านได้ คู่ต่อมาครับ บี ซี เทโรศาสนะนะครับผมก็เปิดสนามบุญยจินดาฮะรับการมาเยือนทางด้านของทีมพ่ออย่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมมันน่าสนใจตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมนะนักเตะหลายคนไมเคิลเฮนรี่มาริโออาบานเต้ ไหนจะดัสกรทองเหลา โอ้เยอะแยะมากมายอ่ะเราจะได้เห็นการที่นักเตะเก่าของทีม เล่นกับทีมเก่าหลายคนด้วยนะเพราะปกติเวลามีนักเตะเก่าเจอทีมเก่าเงี้ยมันจะแบบน่าจับตามองแต่เนี้ยแบบหลายคนด้วยไงทางด้านของเทโรเนี่ยเกมที่แล้วดันพลาดเสมอช่วงท้ายเกมกับทางด้านของโคราชนะครับ แล้วก็ยังถือว่าเกาะกลุ่มแล้วก็เกาะฟอร์มที่ดีอยู่แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยเกมนี้ที่ผมรู้สึกว่าทางด้านของเทโรเนี่ยน่าจะมีราศีที่ดีกว่าด้วยความที่ทางด้านของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอย่างที่ทราบกันว่ากลางสัปดาห์เนี่ยไปเตะเกม เอ เอฟ ซี Champions League กับ Brisbane Roar นะครับก็ใช้นักเตะตัวจริงทั้งชุดเกมนี้เจอเทโรเนี่ยผมว่าเราจะได้เห็นอย่างอดิศักดิ์ไกรสอนในการที่ได้ลงเล่นมากขึ้นเราจะได้เห็นทางด้านของเซริโอเซริโอนักเตะกองหลังใหม่ที่เพิ่งเซ็นมานะครับแล้วก็น่าจะได้เห็นทางด้านของกองกลางอย่างลีโฮใน Thaileague แบบเต็มๆหน่อยสำหรับเกมนี้ผมว่าเทโร ผมขอฟันธงเทโรเลยเทโรไม่แพ้ เอาจริงเหรอ โอเคแล้วคู่สุดท้ายของวันเสาร์นะครับสองทุ่มครับที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับเปิดสนามรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี เกมนี้แบงค็อกยูไนเต็ดคงเสียขวัญไม่น้อย ที่เกมที่แล้วเนี่ยไปพ่ายให้กับไทยฮอนด้าลาดกระบังนะครับส่วนการท่าเรือเนี่ยก็คงมีกำลังใจไม่น้อยหลังจากที่พลิกแซงนำสุพรรณบุรีเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เป็นไฮไลท์นะครับทางด้านแบงค็อกเนี่ย มีปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ในช่วงเริ่มต้นซีซั่นพอสมควรเราไม่เห็นการเข้าทำแล้วก็การจบสกอร์ที่น่ากลัวเหมือนฤดูก่อนสำหรับแบงค็อกสำหรับท่าเรือเนี่ย เราได้เห็นความมั่นใจในการเล่นนักเตะไทยของท่าเรือประกรณ์เปรมภักดิ์ไหนธนาชนะบุตรรวมไปถึงซัวเรสของทางด้านของท่าเรือนะครับแล้วก็อีกหลายคนมากและอย่างที่ผมสัญญาไว้ผมจะไม่วิเคราะห์ ไม่ขอฟันธงเกมแบงค็อก หนึ่งสัปดาห์ครับผม วันอาทิตย์กันบ้างครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะฮะ ราชนาวี เอฟ ซี รับการมาเยือนไทยฮอนด้าลาดกระบัง เอฟ ซี นะครับ สองทีมเป็น สอง ทีมที่คลาสของฟุตบอลแล้วก็นักเตะเนี่ยใกล้เคียงกันอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าราชนาวีจะมีนักเตะ ต่างชาติที่เรียกได้ว่า big name กว่า โหไหนจะมีทางด้านของลินเดมัน โรดิโก้ ไหนจะมีโออิโบ แต่ที่เซ็นมา big name เนี่ยก็สร้างผลงานที่ไม่ได้น่าเชื่อใจสักเท่าไหร่นะฮะสำหรับคู่นี้เนี่ยความเห็นผมเนี่ยผมรู้สึกว่าทางด้านของน้าช่วย ควรจะทำให้ราชนาวีมีแต้ม ได้แล้ว ไม่งั้น สภาพความมั่นคงของน้าช่วยก็อาจจะแย่เหมือนกันนะฮะ ไปที่สุพรรณบุรีครับ สุพรรณบุรี เอฟ ซี เปิดสนามรับการมาเยือนอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด เกมนี้เป็นเกมที่แฟนบอลจับตามองพอสมควร เพราะว่าสุพรรณบุรีก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำฟอร์มได้ดี ไหนจะทางด้านของ เอ่อ เดลาตอเล่ที่สองเกมเขายิงไปสามประตูแล้ว แต่อาจจะด้วยความโชคร้าย เกมที่แล้วอดุลละโซเนี่ยโดนใบแดงไปทางด้านของเดลาตอเล่เนี่ย ก็ยิงให้ทั้งสองลูกแล้วแต่ไม่พอสุดท้ายโดนท่าเรือนะครับพลิกกลับมา ชนะ สัปดาห์นี้เล่นในบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นต่อเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ตัวผู้เล่น แต่อุบล ยู เอ็ม ที เป็นทีมน้องใหม่ที่น่ากลัวมากสำหรับเกมนี้ผมยังมองว่าอุบล ยู เอ็ม ที ไม่แพ้อีกเช่นเคย ดูปากนัชชานะครับ
อุบล ยูเอ็มที ไม่แพ้แน่นอน
ชลบุรี เอฟ ซี นะครับ ฉลามชลรับการมาเยือนทางด้านของนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี เป็นสองทีมที่ฟอร์มดีวันไม่ดีวัน อย่างชลบุรีเกมแรก โอ้โห เล่นกับบุรีรัมย์นี่ ความเต็งในการที่จะลุ้น top ไฟว์ เนี่ย ถือว่าขึ้นปึ๊ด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 เลยเกมที่สองโดนพัทยาถลุงไปในครึ่งหลังนี่ ฟอร์มในการลุ้น top ไฟว์ นี่ดิ่ง ดึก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 เลย ต้องดูฮะ ฟอร์มผีเข้าผีออกแบบนี้ ยากต่อการวิเคราะห์จริงๆ สำหรับทางด้านของโคราชเนี่ยก็ฟอร์มก็ยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น แถมก็เกือบไม่รอดเหมือนกันในเกมที่แล้วที่ เปิดบ้านตัวเองแท้ๆด้านเกือบไม่รอดทางด้านของ บี ซี เทโรศาสนานะครับผม ส่วนเกมสุดท้ายครับ จากสุดขั้วของหัวตารางสู่ทีมที่เรียกได้ว่าผิดฟอร์มไปอย่างทางด้านของ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ เปิดสนามมิตรผลสเตเดียมนะฮะ รับการมาเยือนทางด้านของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ต่อแล้วต่ออีกอะสำหรับราชบุรีเนี่ย ฟอร์มโดนอุบล ยู เอ็ม ที ถลุงไป สี่หนึ่ง เนี่ย ถือว่าไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ โดนทีมน้องใหม่ถลุง แล้วก็เกมแรกก็ดันทำคะแนนตก โดนทางด้านของท่าเรือขโมยแต้มมานะครับ ซึ่งเกมเอาทำให้เกมนี้เนี่ย พวกเขาคงเกรงแล้วแต่กับการทางด้านของเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยไม่มีอะไรต้องเครียดเลย เพียงแค่เล่นเหมือนสองเกมแรกเนี่ยผมว่า มีสกอร์แน่ๆแล้วก็มีแต้มกลับเชียงรายแน่ๆนะฮะ และนี่ก็คือการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งหมดนะครับพรีวิวก่อนเกมสำหรับเกม Thaileague ในสัปดาห์ที่สามนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงอยากจะทำนายวิเคราะห์ในรูปแบบของตัวเองไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปรวมถึงทางด้านของ Facebook ตูดูบอลไทยก็ไปกดไลค์ได้ตอนนี้เรามีแอดมินเยอะแยะมากมายโอ้โพสต์กันอุตลุดเลยทีเดียวนะฮะสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนดูบอลให้สนุกนะฮะอย่าลืมฮะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีถ้าจะมีนิดเดียวพอเจอกันใหม่ครับหลังเกมวันจันทร์ได้เจอนะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีมาก